รั่งเนาะเต็มเลยเนาะ
อื
ปากน้ำก็โตตลาดปากน้ำเด้นางจักบ่
ม สิได้เจออันน่ะผู้บ่าวพลังอยู่พุ่นแล้วบาดนี้เนาะ
โดยโดย ได้สิบ่อยากมาบ้านก็แบบนี้ได้บัดนี้
แล้วไปผ่านมาไผสิซอยมันได้นะนางนวล
อืมอืมอืม
จะไปจะไปกลางเว้นเอ้ยก็บ่แม่นห้ามดอก
โดยโดย
อืม
ไปกลางเว้นแล้วค่ำมันจะมาบ่ค่ำมาได้สามชั่วโมงแล้วมาลูกฮะให้เอ้ยเว้าได้ใดบ่แม่นอีพี่หายพี่อุ้งบ่แล้วเป็นหยังจะไปกูมื้อนึงเอ้ยเขา
โดย เอื้อยบ่เคยด่า
อืม
ว่าเป็นคนบ่ดีเด้อลูกก็แม่นบ่นางนวลก็ว่าให้นางสองคนนี่
อืม
อืมโดย
แม่นบ่เฮาก็ต้องได้สอนลูกดีๆแม่นบ่
อืม
มาอยู่บ้านเขาลังอายคนแหน่ก็ว่านางนวล
เจ้าได้ยินคนเว้าบ่ว่าลูกบ่ดีในนี้ในนั้น
ก็มันไปกลางคืนเฮาเห็นเองเนี่ยนางนวลบ่แม่นแถืวใกล้ๆนะบ่สิเขาว่า
อ มคิดไปบ่อีเพ็ญ อ่าบ่แม่นปูป้านี่ได้แนวเจ้าบ่เต็งเช้าเจ้าก็เป็นแบบนี้บ่
มันลูกคนละพ่อละแม่นะ
เอาเว้าไปเลยบัดนี้
ว่านั่นนี่น้องเขาบ่ได้เป็น
อันนี้แล้วเพิ่นเว้าไอ้เพ็ญเอ้ยกายน่ะเลี้ยงได้
แต่เลี้ยงใจบ่
อืม
แต่ใจเขาน่ะเลี้ยงบ่ได้
ได้
อืมนั่นนี่แหละ
เออมี ทักทายสบายดีบ่พี่น้องมื้อนี้ก็มาหาทางเอ้ยเพ็ญเนาะ อ่ะก็โอ้ลมดินน้ำเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็สิเข้าไปหาอีที่ซอง สิเอาหมากไม้ไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาส่วนโพนก็ผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะ มานี่ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวนี้ก็เห็นทางเอ้ยเพิ่นก็แวะหาคือเก่าเฮาก็เนาะ อ่าบ่ได้รังเกียจหรือว่าใดๆทางเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ
โดดยินกันยินกัน
อันนี้ก็สิเอาหมาก น้ำไยหรือว่าหมากไม้ไปให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อนให้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็มากันหลายคน ฝนก็ตกแห้งก็เลย
เออ
เห็นทางเอื้อยเพิ่นก็ได้แวะมา
มีหยังกินเนาะ บ่มีเงิน
ส่วนผลชนอย่างแน่พี่น้องเอ้ย
อืมเจ้าก็ หาจะพักกินนี่กินอะไรนะ
ได้บ้านไปลำให้มา
เออดำน้ำก็มาแต่หน้าไอ้เงินเนาะ
อืม
เออที่นี่มาไงซื้อข้าวก็มาได้สิบโลนะ
อ่ะเอื้อย
อืมขอบใจนะ
อันเด้
หมากบานหมากบาน
นี่
เออเอาเอาเมียนให้ผู้บ่าววาสนาเด้
อ่าเจ้าคือบ่กินซะนะ
เห็นนั่นเลย
เอาคือว่าเมียนหะเมียนให้บ่กินว่าเก็บไว้ให้อีนางว่า
คือบ่กินน่ะข่อยมาให้เจ้า
เก็บเมียนละเมียนให้เขากินนิดหน่อยแหละ
อื
อืมหันเด้ว่าว่าบ่สนใจลูกทางเอาของให้เมียนให้
ม
บ่ยาวละใหญ่แล้วจะไปหาเงินอยู่ในกรุงเทพเลยนาง
ลูก อืม
สิไปหางานหยังเอาเฮาสิถามเจ้า
เออไปโทรหาน้องน้องสาวหลาได้อยู่บุญ
โอ้
น้องสาวหลาอยู่กับพัวหลายปีแล้ว
อืม
ว่าไปทำงานบ้านเขาเขียนป้ายเมียนเนี่ยเขาจะได้แม่บ้านนั่น
เอามื้อนี้เจ้าสิไปนำน้องพุ่นบัดนี้
เออแล้วสิโทรหาน้องก่อนนะนะปีสิมาพู้นแหละปีหน้านี่แหละปีสิมานี่แหละ
โอ้ว่าแล้วก็เบิดปีนี้ปีสิมาพุ่น
เออเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็พอได้เงินติดทงติดไถ้เมียนให้น้องซื้อกินน่ะเด้
โอ บ่แล้วก็ แล้วเวียกแล้วงานก่อน
เออแบบน้องใหญ่ก่อนน่ะนะ
แล้วก็หาเกี่ยวข้าวรับจ้างพอได้เงินก่อนปีนี้เนาะ
เออเกี่ยวข้าวรับจ้างก็พอได้ให้ทวาสนาเด้ก็ อืมนั่นแหละปูปลาเราก็เกี่ยวข้าวเป็นคือกันดำนาก็เป็นคือกัน
อืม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 
ยายแล้วแหละบ่ได้ว่ามาให้แล้วเราเราบ่พังความกับสินี้ลองเบิ่งจักบาท
โดย อืมหนีไปก็ย่าแต่เจ้านะสิกลับมาหา
ไปเลยได้นางนวลไป แล้วแต่บ่
สิหนีไปบ่บอก
บ่กลับนางบ่มีเงินเอ้ยบ่กลับ
สิหนีไปบ่บอกบ่กล่าวลูกบ่ก็บอกล่ะว่า
เออ บอกก็บอกมันนั่นแหละคอยบอกตั้งแต่แรกไม่แม่แล้ว
อา
อืมคอยบ่เป็นหนังสือนอกสิโอนมาในใดเงิน
อืม
อ้าวเจ้าบ่ย้านบ่ไปบ่เป็นหนัง่สือนี่
บ มันมีบัตรนางเอื้อยไปหอดปากน้ำผู้ผู้โกเก็ตเอื้อยไปหมดแหละ
โอ้โอ้
โอ้บ่เป็นหนังสือแต่ไป
บ่ธรรมดาเนาะ
เออก็ไปได้
อา
มีแบบว่า
อืมบ่เป็นหนังสือแต่ไปได้เก่งแท้
ไปไปแบบว่าหน้าหนาเด้วังหันให้ได้นางนวล
อืม โดย
ค่ารถ สามพัน บาทได้ล่ะเขาจักมัดภูเก็ตปากน้ำมานะสะบัดผู้การมันยัง
เออ
โอ้ยบางกะปิตลาดบางกะปินอกกว้างๆเลยหานางอืม
พูน ป๊าโต
โอ้รู้จักฮอดตลาดบ้านกระเพากะปิ
แล้วก็
อืม
ปากน้ำก็โต้ปากน้ำนะมีแต่พวกพลังเนาะเต็มเลยเนาะปากืน้ำก็โต้ตลาดปากน้ำเด้นางจักบ่
อ ม สิได้เจออันน่ะผู้บ่าวพลังอยู่พุ่นแล้วบาดนี้เนาะ
โดยโดย ได้สิบ่อยากมาบ้านกับบัดนี้แล้วบัดนี้
แล้วก็ไปมีเงินในกระเป๋าในค่ะโทษไปสาวห้องอยู่เลยนาง
ได้เจอฝรั่ง อื
เออ
มได้
ไปได้นะ
<laughs> เออเทื่อ
ไปก่อน
มั่นใจตัวเองอันนี้เนาะ
พ่อ ถึงเทื่อพ่ออันผู้บ่าวพลังได้สิเฮ็ดแนวใดบาดนี้
บ่บ่เอาแล้วไปเงิน
แม่นบ
ทำงานบ้านนี่ก็สิอยู่ในเฮือนนั่นแหละ
่
บ่มาง่ายเลยนาง
สิเฮ็ดงานบ้านเนาะถ้าว่าไปได้โอ
เออสิโทรถาม้น้องเช้าก่อน
อืม
แล้วจะได้แต่พี่ก้ายเลยเลยโทรให้แม่แม่ว่าบ่รับได้แล้วว่าบ่ไหวบ่ไหวแล้วเด้ล่ะ
อืม
แล้ววันนี้จะปูป้าใหญ่เลยแม่สิไปเฮ็ดงานเออ ไปโลดแล้วนะอืมดีก็สิไปก็ว่าจะเลี้ยงน้องบ่กุ้มดอกก็สิมาส่งให้พ่อเขาคืนว่ะ
อืมๆๆ
นี่แหละ ถ้าว่าชนะมันใหญ่มาเด้
ถือว่าจ่อยนะช่วงนี้เนาะทั้งจ่อยทั้งแห้งเจ้าก็ได้
แห้งนางนี่เบิ่งกุกแห้ง
เออเป็นอะไรกินข้าวแซ่บอยู่บ่
บ่บ่
เป็นอะไร
จักเป็นหยัง
คิดหลาย
กินข้าวบ่แซ่บเด้
เออหรือว่าของกินของอยากบ่มีบ่เอ้ยเพ็นหรือว่าแนวใด
ถูกได้ล่ะถูกได้แบบว่าดำน้ำมันก็ถูกเนาะแม่นบ่นางแช่อยู่หั่นเด้
อืม อืม
อืม
ก็เลยกินข้าวบ่แซ่บแล้วก็เจ็บๆเป็นๆอืดๆดาดๆแล้วก็อยู่ในในแล้วบ่มีเงินเนาะแล้วก็อยู่ในในแหละ
อืม โดย มีแต่ว่าคือเว้าเนี่ยมาเยี่ยมมายามก็เฮ็ดได้ซะเนาะสู้ทนไป
จอย
อืมสู้ไปเรื่อยๆเพ็นเฮ็ดอะไรซะเนาะ
แล้วเฮ็ดได้ซะเด้อเพิ่นเด้อ อืมลูกเต้าก็เฮ็ดได้ซะเนาะ
อาค่อยบอกค่อยสอนเอาหั้นแหล้วเอื้อยเอ้ยเฮ็ดได้เด็กน้อยบางทีมันก็
คอยบอกคอยสอนเอาหั้นแหละ อืม
บอกแล้วบอกอีกเอ้ยเพ็นเอ้ย
บอกถ้าเขาใหญ่เต็มโตพุ่น
หลัง
อา
แหละเนาะ
ใหญ่แล้ว
อืมส่ำนี้ก็ถือว่ายังบ่ใหญ่ปานใดเอ้ยเอ้ยเนาะให้ใหญ่กว่านี้ก่อน
บ่ใหญ่ก็พังความมาได้หนึ่งอะเด้นางเอ้ย
อืม
เฮาเฮาก็ดีใจเด้แบบเฮาว่าบ่ก็หยุดมันบ่หยุด
อืม
บ่ว่าเอ้ยเพ็ญสอนคำใดก็น้องเพิ่นสิบ่ฟังจักอย่าง
เด้ บ่ไปมื้อนี้แหละไปอีกอะเด้นางนวลจะพิษไม่ได้จิบยันเพิ่นเว้านะ
อื ม
ไปแต่
ไปมื้อนี้มื้ออื่นก็จะไปอีกเฮาว่าจะไปกูมื้อหลายแม่นบ่นางนวล
อืม
ให้พาพาก็แม่จำคอยเว้าเจ็บๆหั่นไปยังกูมื้อหลายลูกไปเฮือนไผเนาะเขาเป็นแม่เด้
อืม
ก็คือในบ่ดีบัดเขาจับคอวัดเขาทางคนนู้นเด้ลูกไผ
อืม
อืม
สิซอยเจ้าก็นะ
เราคิด
แม่นความเอื้อยบ่นั่นนี่หั่น
เราคิดเพื่ออนาคตของลูก
โดย
เออ
ย้านแบบผู้เสพผู้ชายแบบบ่หวังดีหั้นน
แม่น
เออไผจะหวังดีกับเจ้าแต่แขวมันยังกัดกันเลยนางนวล
ะเราเว้านะอืม
ก็เลย
อืม
แขวกับลิ้นมันกัดกันได้นางนวล
เป็นห่วงลูกบ่อยากให้ไปคุมื้อเนาะย้านทั้งหูทั้งตาบ่เห็นแม่นบ่เอ้ยเพิ่น
อืมอือๆ
แล้วไปผ่านมาไผจะซอยมันได้เลยนางนวล
อือๆๆ
จะไปจะไปกลางเว้นเอ้ยก็บ่แม่นห้ามดอก
โดยโดย
ไปกลางเว้นแล้วค่ำแล้วจะมาบ่ค่ำมาได้สามชั่วโมงแล้วมาลูกฮะ
อืม
โดย
ให้เอ้ยเว้าได้ใดบ่แม่นอีพี่หายพี่อุ้งบ่เอ้ยบ่เคยด่า
โอ
อื้ม
เอ้ยบ่เคยเฮ็ดหยัง
อือๆๆๆ
มีแต่ว่าคนเราว่าแล้วว่าไอ้แม่คนจะไปนะมื้อนี้อ้าวคือคืนนี้จะไปแล้วเอ้ยวันนี้
อืม
แล้วเป็นยังจะไปกูมื้อนึง
อืม
เขาว่าเป็นคนบ่ดีเด้อลูกก็แม่นบ่นางนวลก็ว่าให้นางสองคนนี่
อื ม
อืมโดย
แม่นบ่เฮาก็ต้องได้สอนลูกดีๆแม่นบ่
อืม
มาอยู่บ้านเขาลังอายคนแหน่ก็ว่านางนวล
เจ้าได้ยินคนเว้าบ่ว่าลูกบ่ดีในนี้ในนั้น
เออ ก็มันไปกลางคืนเฮาเห็นเองเนี่ยนางนวลื
อ มอืมคิดไป
ว่าแล้วก็เฮาเห็นนะเฮาก็ย้านคนอื่นคิดเนาะแม่น
อ่า
ย่านคนอื่นแต่บ้านเมืองว่าลูกอีนางคือไปแบบนี้นะ
บ่
อื
นางนวลเฮาอายหมู่เด้หมู่เขาบักรวยๆแล้วนะ
มโอ้
เออ
เออๆๆ
เออๆโดยโดย
มันถ้าบ่มีข้าวหน้ามากอะหมู่ก็เบิ่งอะเด้บัดแล้วคือลูกเสี่ยวถามว่ามันยังเสี่ยวลูกมึงคือไปเองเป็นคือมึงคือบังคับบ่ได้บ่นี่
อื ม
โอ
เสี่ยวถามมาเด้
เออมันก็
้
นางนว
มีเนาะ
เออๆๆๆเรา
ล
เออๆๆโดย
ก็คิดไปทางนั้นเนาะไอ้เพ
แม่นเฮาก็
อายเด้
นก็ได้
คิดเผื่อไว้ว่าซั่นซะ
นางอายเด้
อืมๆๆๆๆ
เฮาบ่มีหมู่หลายเด้ผลสิ
อืมๆ
อืม
แล้วแล้วเอ้ยตอบว่าข้อยก็เว้าค่อยๆเนาะเขาก็เห็นเฮือนไกลกัน
อืม
อืมๆ
คือว่าลูกมึงเสียงรถคู่คืนแล้วแจ้งๆมาคู่มื้อ
อ่าหมู่บ่ถามสิเฮาก็
อื ม
คิดจั่งใดแหละเนาะ
จักวันนี้ก็ลิ้นไกลๆแค่นี้บ่จักบ่จัก
อืม
อืม
บ่แม่นแถวไกลๆนะบ่เสียวเขาว่า
บ่อีเพนอ่าบ่แม่นปูป้านี่ได้แนวเจ้าบ่เต็งเช้าเจ้าก็เป็นแบบนี้บ่
บรรลุคนละพ่อละแม่นะ
เอาเว้าไปแล้วบัดนี้
เอ้ยน้องคอยบ่ได้เป็นแบบนี้
โอ
เลงกะเฮาเลงเทิงน่ะนาง
้ อืมๆๆ
เฮาต้องมีเงินในกระเป๋าแม่นบ่นาง
โดยโดย
อืมๆ
มาเพิ่นมีเงินจะกีบนะบ่ได้ก่อนนะ
อืม
เลงแล้วมึงเลงเทิงก่อนนะ
อืม
อืม
อืมจำมึงบ่ฟังความกูแล้วแต่มึงก่อนนะนางนวลไปเอ้ยเว้านี่ให้เขาเว้าในใดน่ะนางนวล
อืม
เออก็
เฮาก็ค่อยๆเว้าบัดบัดเมืองเห็นมันยังลูกมันไปกลางคืนนี่
อืม
คู่มือคู่มือเขาเห็นได้น่ะคนไกลกัน
อืมๆ
อืม
แล้วหมู่เราไปมันนี่เสี่ยวมันยังมึงบังคับลูกบ่ได้อ้าวก็แล้วแต่แล้วเสี่ยวเฮ็ดได้ก็บังคับบ่ได้
โอ้ว่าแล้วหมู่ก็เห็นหมู่ก็เลยบอกว่าอ้าวลูกโตคือไปค่ำๆคืนๆ
อืม คือบ่บอกบ่เว้าแหน่หั้นนะเนาะว่า
อืมก็แม่นความเอื้อยเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แต่ก็เฮาเว้าอยู่เฮาเว้าค่อยๆแต่มันบ่พังเอานางนวล
เออ
อันนี้แล้วเพิ่นเว้าไอ้เพิ่นเอ้ยกายน่ะเลี้ยงได้
แต่เลี้ยงใจบ่
อืม
แต่ใจเขาน่ะเลี้ยงบ่ได้
ได้
อืมนั่นนี่แหละ
เออมีแต่ปล่อยวาง
อืม
ถ้าบ่ผิดพลาดแน่หั่น
ค่อยบอกค่อยสอนเอาไปเอ้ยเอ้ย
ถ้าบ่ผิดพลาดเอ้า
อืม
อืม
เพิ่นที่เลี้ยงอยู่ฉลาดเป็นหยังบ่เบิ่งมันได้
โดย
แท้ๆก็ปากเป็นปลาแดกแม่นบ่นางนวล
อืม
ไผบ่ฮู้นำเอื้อยเพิ่นแล้วบ่บ่จักเอื้อยผมบ่จะเว้าเองมีแต่ปากเป็นเลยเนาะ
<laughs> โดยเนาะอาสพี่น้องเอ้ย
อืม
มาหาเอื้อยเพิ่นมื้อนี้เนาะ
คนเฮาดีแล้วเขาว่าดีได้นางนวลสาวชัวมีแต่เขาว่าเออลูกมึง
โดยโดย
มาหาเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ถือว่าเรา
ไปกลางค่ำกลางคืนนั่นนางเพ็ญอ้าว
อื
มา
อืมนั่นนี่นะนางนวล
ม
เยี่ยมยามเพิ่นก็คือว่า
เอ้ยบ่ได้ว่าหยังล่ะ
เออเข้าใจเจ้าอยู่ดอกไอ้เพ็ญเลยอันนี้ก็หัวอกผู้เป็นแม่เนาะก็อยากให้ลูกได้รับได้ดีอยากให้ลูกเป็นคนฮู้ผู้ดีหั้นน่ะ
อืมเจ้าก็ อืม สะเพิ่นให้ก็ยอมแด่ใส่ได้ลูกเอ้ยบัดลาจะเป็นมาจะแลไม่ใช่คนบ่ได้มีได้
อืม อืมอืม
อืมเอื้อยก็บอกแล้วต้องเป็นลูกเนาะแม่ชูโอ้ยบ่ไอ้นวลเอื้อยบ่เป็นคนแนวนั้น
อืม อืม อืมอืม
เอื้อยเป็นคนเงียบๆอืม
บ่แม่นคะลอกคะแลกก็สิให้ลูกคะลอกคะแลกก็ให้ลูกเป็นไปบ่ได้เนาะ
บ่ เครื่องนุ่งไปเถอะมีแต่เฮาสักเนาะแพงลูกเด้มันมีลูกสาวเดียวเด้
อื มอืมอืมอืม
แล้วเจ้ามีผู้ฮักผู้มักแล้วกันเจ้าให้เขามาขอมาแต่งมันบ่นางนวล
อืมเจ้าก็สิให้ลูกเอาบ่ยังน้อยปานนี้
น้อยมันยากได้ บ่ให้เอาแหละดีกว่าเฮาสิเบิ่งมันยากเด้นางก็มีคนมักอยู่
โอ้ เว้าไปเลยเพิ่นนี่อ
บ่อึดดอกหน้าตาคือมันนั่น
ื
แต่เฮาเบิ่งมันนี่เฮาแฮงหนักใจและนางมันมันไปแบบนี้เด้
ม อืม
สะบ่นักแน่นเอื้อยนั่นเพิ่นบ่บ่บ่เว้านะนางนวล
น้องยังน้อยอยู่บ่พาเอาอันนั้นเพิ่นก็อย่าดอกนะ ใจเพิ่นไอ้เพิ่นถ้าเพิ่นเอาถ้าว่าเอาก็ได้
บ่คือแขวงชาวบ้านน่าจะไปคืนมันเต็มทางโถงเขาก็บ่ได้ว่าหยัง
โอ
อันนี้เขากินควายนะนางนวล
้ โอ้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 ย้านอย่างเดียวเจ้าเนาะย้านแต่บ้านบ้านนี้กินควายหั่น
บ่มีเงิน บ่มีเงินนี่นาง
อื ม
เฮาไปลักแม่น่ะสวนก็นี่เอื้อยไปหาเฮ็ดมันก็ยังลงป่าเอื้อยพอไปบ้านนี่
อืม
ไปกับพี่อูจนสอดน้องเต่าพุ่นมื้อน่ะ
ปา
บ่ได้กินข้าวกินน้ำจะเส้นบึนๆยางบ่ออกหอยอึ้งเตกะดึงดา
ได้อยู่บ่เฮ็ดบัดนี้
เน่าหมด
อืม
อยากนางนวลเอ้ยบ่มีเงินกินนี่ล่ะ
อืม
หาเงินสิซื้อยากินก็มีเฮาขายเด้อเอ้ยขายเด้อนี่เอ้ยจอยเห็นบ่นี่
อืมเจ้าไข่บ่
จอยลงว่าว่ากินข้าวบ่แซ่บเด้มีแต่หนึ่งเมียนให้น้องๆเด้
อืมอืม
เธอน้องก็ซื้อไก่ดำหน่วยกินสองหน่วยบักตุลาน่ะสนางมันมามันเฮ็ดกินเองเนาะนั่น
อืมอืม
มันใหญ่เลยเนาะ
แม่นั่นแหละเราก็ใหญ่แล้วนะ
อยากไปละเก่าอยู่มันนี่ไปหาเงินแหละแต่น้องก็บ่มีไผเอาวัฒนาเด้สนางมันหาก็มาแต่ลิ้นเด้
อ่าอ่าอ่า
แต่บ่ไปซ้ำบ่มีรถนางนวลเอ้ย
มีรถไปแล้วยากเนาะ
เออจ้างรถหมู่ก็เสียสิบห้ามาเงินไปใช้ล่ะเอ้ย
อืมอืม
ก็อดอยู่นางนวลเอ้ย แต่แต่ก็บ่มีไปนัวก็บ่มีหาเฮา
อืม
ข้าวกินก็ได้กินได้สองมื้อสามมื้อนางเอ้ยอันนี้
เฮ็ดจั่งใดเนาะหาพอได้กินได้ยะ
เพิ่นทาสีนี่ก็งามนะเบิ่งกันแม่เด้อบังเนาะโอ้งามเด้ บ่ได้อันนี้เต็มเนาะ
<laughs> โอ้ยชมตลอดอ่า
บ่แต่เก่าขี้หลายเด้
ขี้ร้ายแฮงบ่เฮาน่ะโอ
แบบเตี้ยๆเด้ว่างั้นน่ะเด้
้
แต่เตี้ยนวดเฮาเห็นในบ่อนหัน
มันเป็นแนวใดอะนะ
บ่อนหันส้มตำบ่ได้นางโอ้ยคนเฮาก็ต้องมีเงินก็ต้องงามแน่หนึ่งเด้นาง
บ่ ฮะ อ้า
บ่นางเฒ่าจะได้ก็อย่าอันนี้จุกใจหน่อยหนุ่มน้อยยังอ่อนกว่าเอื้อยอีกว่างั้นก็เห็นแต่ตุ้ยเนาะอันนี้
อืม อืม ตุ้ยบ่
อันนี้พอยืดขึ้นเนี่ยมันก็งามขึ้นนะเพิ่นเนาะ
อ้าวคือว่าจังซั่นนี่เพิ่น
อ้าวเฮาเห็นแรกๆได้จะตุ้ยเด้เฮาจะ
โอ้บ่แม่นเจ้ามันยัง
หน้าเป๊ะอยู่เนาะว่างานน่ะ
ยังบ่ชินตาบ
บ่่จะตุ้ยอีหลีล่ะอันนี้
โอ้ตุ้ยอีหลีโล
อันนี้พอพร้อมลงเนาะมันก็งามขึ้นแน่นาง
อื มซั่นบ่
สี่สิบโลนึงได้นี่เอื้อยจอยลงแฮงนี่
เจ้าหั่นบ่ เฮาน่ะห้าสิบสอง
ห่านพอดีงาม
พอดีงามอ้วนเด้นี่
แต่เก่าแต่เก่ากว่านี่เนาะบ่ พอดีอวบงามก็บ่อวบเด้นาง
<laughs> บ่
นางจะมันเออพอดีงามนี่นาง
พอดีพองามเนาะ อื
นี่จะเฮานี่ซักยาเฮาก็อ้วนขึ้นเนาะก็อ้วน
ม อืมๆๆ
เฮาบ่มีแฮงละเอ้ย ไปหาเฮ็ดเกอุมันน่ะเจ็นยางบ่ออกห้อย
อืม
เสี่ยวกับเมื่อยคือกัน
โอ้
ไปหาเฮ็ดไผ่กระตาลุงตุงแล้วก็ออกทางกระนุนลงทางอึกทึกนองๆอยู่
อืม
ไปแต่แปดโมงเจ็ดบ่ายโมงจังอ้าเสี่ยวหิวข้าวเด้อก็ไปปิดมักโมหน่อยยำกันกินก็แบบแบบ
อืม
ก็แพงกันอยู่กับเสี่ยวอะเนาะ
โอ้ถือป้องป้องรองกันอยู่เนาะ
เออแต่คอยสิบ่มักไปเฮือนคนได้ล่ะ
อืม
บ่แม่นเกียรติโอ้จะมีงานบ่คือทะเลาะนี่คือเฮือนก็ไปหั่นเด้ไปพอดนำกันน่ะ
อืม อืม
มันก็ถึกอยู่เนาะอ่าน
โอ
ก็มีอยู่ดอกปัญญาผูกแขนหมู่นะสมูว่าวนะนางนวล
้ อืมๆๆๆ
ก็ต้องได้ไปคนจากกัน
แต่ว่าหมู่บ่ได้หาบ่
เออไปไปมันนะฮะก็ไปเฮาก็จะมีแล้วเนาะนางเนาะเงินเห็นบ่
โอ้ ผูกแขนหยังอะน่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ
ขึ้นเฮือนเพิ่นเด้
ขึ้นเฮือนนั่นเออเออๆๆๆเออๆขึ้นน่ะบ่
อะลองกันเด้ ลองกันเด้นะ คือแล้ว
โอ้วัน
มันก็ ก็ซื่อๆแน่ลูกเชยเพิ่นก็ตำรวจเนาะ
ยังบ่ได้สาบได้หยังบ่
ยังแหละล่ะแบบลูกเคยเพิ่นก็เป็นตำรวจตำรางมาเนาะ
อืม
เขาก็หาเองเขาเนาะดีแล้วเพิ่นซื้อนี่ให้แล้วเนาะนี่
อืมๆๆอา
ถอดตัวใจโบกเองนะนะ
โอ้
เขาก็พ่ออยู่แล้วดีกว่าก็นอนตูบแล้วหาเองก็แม่น
อืม เราได้ยินแต่เขาเราเว้าว่ายืมเงินนั่นเขามาเฮ็ดเราเว้า
มันใหญ่พิลึกโพชาวชาวพูน
แม่
ไผจะเอาแพ้ก็ดอกก็ดีอ่ะ
นๆๆกว้างเกินว่าซั่นซะเนาะ
เออสาวสาวแม่ก็เกิดมาก็ไม่ได้เคยเห็นเฮือนสาวสาวในนางนวล
อืม อืมๆๆๆ
ซ้ำนี่ฮะเพิ่นก็พ่อตายเนาะเฮ็ดให้เฮานี่
แม่นๆ
ซ้ำนี่ก็พ่อตายแล้วอืม
แม่นแหละพออยู่พอเซาแล้วนี่ก็ได้มีแต่เรารักษาความสะอาดเอา
จะไปเฮ็ดเกินหยัง อืม
อืม
จังหน่อยมันละมันหกเอื้อยก็เก็บนี่เนาะตอนเอื้อยนี้ยังบ่ได้เก็บล่ะเอ้ย
อืม ค่อยเฮ็ดค่อยแปลงไปหั้นแหละ
เอื้อยบ่มีแห้งได้เอื้อยเมื่อยได้แบบว่าเอื้อยมีแต่นอนน่ะได้แบบว่า จะเป็นหยังนะโ
อืม
พร้อมลงแห้งนี่ จ่อยนะ กินข้าวบ่แซ่บเด้ เอามันบ่มีหยังกินได้นางนวล
อืม
ว่าแต่ก็หาฮักน้ำไม้แกงกินน่ะ
อืม
กินกับลมแต่ๆแล้วเนาะคงคนบ่อยากสบายใจเด้
แม่น คิดหยังหลายบ่ไอ้เพ็ญเอ้ยหาความสุขใส่ตัวเองค่ะ ลูกก็คือเว้าหั้นแหละค่อยบอกค่อยสอนไปเรื่อยๆเออ
ก็บ่ได้ให้แล้วดอก สิปล่อยแล้วเลยแบบว่าจะไปสิก็ไปบ่ได้บอกนะ
อืม อืมแบบ
แล้วแล้วแต่ใจเราเองเราใหญ่แล้ว
สบายๆเนาะ อืม
เฮาเว้าหลายก็ลูกว่าปากเป็น
อืม
ก็บ่ได้ให้แล้วดอก
แต่ก็เป็นช่วงเนาะแนะนำลูกอะเนาะ เป็นช่วงเป็นเวลา บ่แม่นเราสิเว้าอยู่ตลอด
บ่ได้
อืม
อยากไปมาได้ก็ยาของเราบ่พังความมาอยู่แล้ว
อืมๆๆ
ซ้ำเป็นลูกเฮาก็พังความเฮาได้หน่อยหนึ่งนะเอื้อยก็มันสิจมบิ๊กจมบ่อย
อืม อืมๆ
เอื้อยมันเป็นพี่บ่าเนาะเป็นพี่บ่าเพื่อสิเลี้ยงเราใหญ่มาแต่น้อยพูนแต่แดงๆเกิดมาพูนเฮ็ด
แม่น
<laughs> มันในครัวบ่
ผู้ใดล่ะ
เออดุได้สองคนนะก็ได้ดุแต่ก็
โอ้ทางอันน้องโดดน้องสมโอบ่
โอ้
อื
บ่ได้เท่านั้นระเบียนมิดบ่ได้
ม อืม
เฮาเพชรบ่ได้คือเขา
อืม
อืมเฮาเพิ่นว่าปล่อยตามใจมันเอง
อืมๆเอ้าคือว่าแหละไผสอนได้ก็ดีลูกก็ได้เออ
เนาะ ดีเนาะอย่าให้มันมันอย่าให้มันเป็นบ่ได้บ่ติบีแล้วดอกสนางนั่น
ดีดี แม่น
ฉันจะมาฟังความก่อน
ไม้ใหญ่กายเบ็ดเพิ่นเว้าอยู่อา <laughs> มันก็ยากแหน่มันก็คดก็เลี้ยวนี่แหละอีเพิ่นนี่มันแข็งแน่เด้
แน่นอน แน่นอนล่ะ อืม จำแต่บิดแล้วก็คือสิไข่ได้เนาะบ่ได้นางนวลจำว่าสันดานแบบใดก็แบบนั้นนี่ล่ะ
เออ แม่น อืม
เนาะแม่นบอกคือบอกหำบ่ได้เป็นหยังให้ก็กินบ่ให้แล้วก็แล้ว
โอ้สบายแล้วเนาะ
สงึมอยู่มีหยังกินอันหนึ่งก็แม่นกินโลด
อืม
มีแจวจามแจวเออ
อ่ามันก็ต่างกันไอ้เพิ่นไอ้ลูกก็หลายคนมันก็จิตใจมันต่างกัน
เออ อันนี้จะเรานำไผว่าเจ้าคือบ่เอาใจข่อยเนาะข่อยเป็นแม่เจ้าค่ะว่า
อืม
บัดข่อยตายไปเห็นคักแล้วเจ้าสิอยู่ในใด
อืม
เขาว่าเมาเนาเจ้า
อืม
จะได้เงินได้ครับมาเจ้าก็บ่จักหุ่มหายบ่จักเก็บบ่จักเล็ม
อืม
ชำคนบ่ซ้อนพระสิสอนได้นางนวลน้ำมือเจ้าใหญ่มันเป็นมือจะตายนี่คนนี่สิตายไวกว่าเจ้าไว้ว่า เจ้าเก็บไม่ได้เงินในทางหัวทางหางเจ้า
อืม
เจ้าเป็นผู้หญิงก่อนว่านะ
อืมอืม
ผู้ชายมันใหญ่มันหากินเองได้ก็ว่าบ่วาสนาน่ะ
อืม
ไผสิแพงกูก็แพงมึงเสมอเลยบ่แพงไผสิเรียกมึงใหญ่ มีแต่เราอยู่ว่าเบียดเจ้าแต่แพงแต่วาสนา
อืม
มันบ่ได้มีหยังหาส่งสิปกหำก็บ่มีหยังหาเกิบสิถือก็บ่มี
อื
มึงยังไกลว่าเพิ่นผ่านก็บ่ได้ย่านลื่นมึงดอก
ม เราคิดน้อยใจไปจัก เจ้าก็บอกว่าเพลงเบิดทั้งสองหั้นแหล้ว
บ่แม่นข้อยเกลียดเจ้าเด้อจำเจ้าบ่ฟังความแล้วก็
อืม
เกิดเจ้าบ่วนวายกับข้อยดอกก็ว่าข้อยสิหากินเอง
อืมอืม
จะมีเงินข้อยก็บ่ขอเจ้าดอก
เอาเอาคือว่าเอาในไอ้เพี้ยนเลยคอยบอกคอยสอนเฮ็ดจะได้บางทีก็ยังบ่ฮู้บ่จักแหละเด็กน้อยก็ยังแบบ
เออนั่นได้นะ เออเพิ่นก็ว่านั่นได้แหละ
ไปหน้าเรื่อย
เออเพิ่นว่านั่นเด้อเพิ่นอยากเมื่อจอบหญ้าว่าจะเว้าเองดอกเนาะ
ๆอืม
เดี๋ยวจะเห็นมันดอกอยู่หลุมพวก
โอ
หญ้าเพิ่นโซ่แงวๆอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกข้อยเด้
้ ย่าอยู่บ้านใด
มึงสิมีเงินในไสลูกเอ้ยเออบ่เลยแม่เฮาสิขอเพิ่นใหม่เฮาจะเมื่อจอบหญ้าหญ้าโซ่อยู่แงวๆอยู่ดิ
โอ
เสือ้ทั้งผอมันนั่นแหละมันอยู่คำสิอี้พุ่นจะน้อยจะคุยเรื่องมันดอก
เออเออเออ อืม อืมอืมอืม
มันอยู่หลุมพุ่น
โอ้โอ้โอ้เอาโอเคใส่เพนเฮากะแวะมาเยี่ยมมายามเนาะ
เออเพิ่นก็ว่าหยังดอก เออเพิ่นว่าหยัง
เอาจังไดกลับป้าเด้อเด้อ
เออ
โดยเอา
สบายดีแหละ
โดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮง อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอะมาโอมาลมด้วยว่ามาลิดน้ำเอยเพนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดนแล้วนะ
วันนี้ก็ได้โดยโดนแล้ว อ่าจังไดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยเนาะทางสนองก็สิได้ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี